สวัสดีครับ เราอยู่ในเกม Dream League Soccer 2019 นะ วันนี้ก็ เล่นเหมือนเดิม ตอนนี้ยังไม่มีตังค์อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บตังค์เยอะก่อน ถ้าเก็บตังค์เยอะ เดี๋ยวผมซื้อตัวโชว์เลย นะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นโชว์สักคลิปหนึ่งแล้วกัน ผมพูดเลยนะการซื้อตัวมันไม่ใช่ง่ายเลย โคตรยากเลยครับ ถ้าใครไม่เคยเล่นนะ
Well, points at stake here today. Both teams will be looking for the win.
ผม พูดเลยโคตร ยากเย็น เหนื่อยด้วยพูดคำได้คำเดียว
Both managers have picked strong lineups today. No real surprises. The home team has gone with a strong lineup here. And the away team have gone with this formation. And we're off. This should be an entertaining game. Played in field. Conte, another great tackle. And this really takes the pressure off the defence. And he stayed onside.
เอาแล้วเบอร์ 9 ไปยิงเข้าไปครับ
Is this a goal?
โอ้โห โดนเสา
Well, the keeper was well beaten. Oh, a chance now to turn defence into attack.
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ผมพลิกเกมได้
What a well-timed tackle. Kante. Oh, it's a clear chance. And this is a world-class finish.
อย่างคมอะครับ ผมพูดเลย คนเก่ง มัน ก็อย่างเงี้ยแหละครับ
Oh, we need to see that goal again.
เล่นทีมไหนก็ โหดไปหมด
And we're back underway, but how will this team respond?
พลาดนะพลาดนะพลาดนะ
The defenders back on the ball.
โอ้ ย ไม่น่าเลย เอามาเดมาเดมาเดเบอร์10ส่งมาเบอร์ 9จังหวะนี้สวย
Striker's ball. He's found an opening, and he hits it.
มันติดไอ้เชี่ย บิกี้เบอร์11มันเหมือนจะ มาแย่งแต่มันแย่งแต่มันแย่งแต่ไม่แย่งไม่ทันว่ะเดี๋ยว
And that's a throw-in. Good defending.
พลาด
Conte, and great chance here. Oh, great save.
พวกมึงนี่ชอบเป็นภาระกัปตันทีมเนาะ หัดเก่งกันบ้างเถอะโอ้
Gets the header in.
โห แค่ นี้มันก็ยังพัดไม่เข้าอีก
Goodness me, that was close.
โอ้ยกอง หน้ากองกลางเอ้ย
Oh, determined challenge there.
อย่าเป็นภาระสิ อย่าเป็นภาระ
Oh, a chance now to turn defence into attack. What a well-timed tackle.
เล่นให้ โหดเล่นให้โหดเฮ้ยเดี๋ยวนะ
It's with the striker. Quality defending there.
ว่าแล้ว
And
ทัน
the shot's on. Pulls the trigger.
ยิงไปดิ
His teammates swarm him, and rightly so. Great stuff.
สวย สมที่เป็นทีมผม จริงๆครับ
And here's a build-up to that great goal. It's 2-0 now.
ถ้าให้ผมซื้อตัวอะไรคอมเมนต์มาด้วย เดี๋ยวจัด ให้เลย
Great footwork there. Kante.
Well cut out.
ไม่รู้นะเสียงจะหายเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ ปึ๊บ อ้าว อุ้ยส่งเบอร์10แต่เกือบนะไม่ได้
Striker's ball. They've won the ball back again. Great skill from this player, Kante. Shoots!
อุ้ย
Just needed a bit more composure to get that shot on target.
ลู กคือลูกเมื่อกี้ เกือบสวยเดี๋ยว
Let's see that one again.
ให้ดูนิดนึง ดู ถ้ายิงตรงนี้สวยมาก โกรับไม่ได้อะลูกเนี้ย ผมพูดเลย
Keeper sends it long.
ไม่มีทดเวลาบาด
It's half-time and a chance for the managers.
เจ็บ สวย มาต่อครับ
The second half gets underway with one team 2-0 up.
มา เฮ้ยเดี๋ยว เอ้าเดี๋ยว
Throw in here. No cards yet from the referee.
เสร็จ ได้
Well timed and good defending.
ถ้ามันตัวเด่นก็น่าจะส่งไปขวา
That's nicely played. Oh, well timed. And he's looking, and it's opened up here.
เสร็จเบอร์ 9กูเบอร์ 9 กูยิงไม่เข้าอีกโอ้โหอะไรวะ
Oh, that was a real chance.
เนี่ย
Let's see how close that one was to going in.
ทำไมเบอร์9ยิงไม่เข้า ถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยมันไม่ค่อยยินเสียงผมเท่าไหร่นะ
Cleared forward by the goalkeeper.
ปรับ นี่ดีปรับประมาณกลางนี้น่าจะสวย ไม่ได้ยินเสียงเลย เอ้าอุ๊ยลูกนี้
Striker's ball.
เอานะเสร็จนะเสร็จนะเสร็จนะ ไปเหลืองไปทีมเราบัตเตอร์ฟ้า
What comes of this now?
พับ โอ้ AI ยิงพลาดอ่ะมือผมไม่อยากจะพูด สงสารมัน โกผมแทบไม่ได้แตะเลยเอาก็ดูอ่ะ
With the striker.
อ้าวจังหวะนี้โคตรสวย
Oh, it's a clear
หลอยเข้าไปดี
taken goal.
ซัดเต็มแข้งล่อเต็มขาฉายาครับฉายา
A much deserved goal. So we're off again here.
ชนะแล้วชนะอีกโอ้อยากเจอกับคนจริงว่ะเดี๋ยว คลิปหนึ่งก่อนเดี๋ยวผมจะทำเดี๋ยวผมจะทำคลิป แข่งออนไลน์คนอื่นนะ อุ้ย เมื่อกี้ลูกพี่สวยนะแต่ว่ามันพลาด อีกนิดเดียวเอง นะครับ เอามงไปแล้วแต่พลาดว่ะ ไป สวยกองหลัง ไปวิ่ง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 
And here's a chance.
ยี่ถ้าส่งก็คือล้ำหน้านะพี่เกียร์
Forward by the goalkeeper.
อย่าเป็นภาระกัปตันมึงพวกมึงต้องเล่นให้ได้ก่อนที่มึงจะออกสโมสรทีมนี้
Striker's ball. Great chance here. He shoots.
อุ้ยปัดได้ปัดได้ปัดได้สวย
The keeper that one. Takes a good chance here then. Waiting the box, hoping for a good delivery. And that's into the box. Sends it long. Good ball.
ไป
Determined challenge there.
เฮ้ย พลาดอีก
With the defender now. Full time.
จบเกมครับ
It's a
อย่างโหด
victory as the manager
กัปตันก็ได้ of the match นะครับ
for this team.
สุดยันได้เงินมา19 บาท แต่ไม่อยากกดเนี่ย เดี๋ยวมันนาน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมน่าจะแข่งออนไลน์แล้วล่ะ เพราะว่าแข่งธรรมดารู้สึกก็เบื่อเบื่อเหมือนกันนะ แต่ผมก็ต้องแบบ หาเงินในตอนนี้ โอ้ ใส่ตำแหน่งผิด ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกัน เดี๋ยว ถ้าผมไม่ได้อัดคลิปหรือผมเล่นไปโดยไม่ได้อัดคลิปนะ ก็ถ้าผมได้ให้เงินมาสัก 3,000 นะครับ เพื่อไปซื้อตัว ประมาณ อะไรเท่าไหร่วะ 84ขึ้นไปนะครับ มันจะได้คุ้มหน่อยนะครับตอนนี้ ถ้าบางตัวมัน ดาวทามาเม็ดดีก็สุดยอดละ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ